เงินทองต้องวางแผน podcast ให้ความรู้ทางการเงินส่วนบุคคลเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ กับเกตพิชยาพัฒน์ที่ปรึกษาทางการเงิน AFPT
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EP ที่ 29 ของเงินทองต้องวางแผนค่ะ คุณอยู่กับเกตพิชยพัฒน์ทองศรีเกตค่ะ วันนี้นะคะเกตก็จะนำบทความใน Medium อีกบทความหนึ่งมาพูดคุยกันค่ะ บทความนี้ได้ตีพิมพ์ในวารสาร My Cafe นะคะ บทความนี้มีชื่อว่า Seven Little Things That Can Tell You a Lot About Someone ค่ะ ก็คือ 7 ข้อสังเกตเล็กๆนะคะ ที่จะบอกอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับใครสักคนหนึ่งค่ะ skill ที่เราควรต้องมีนะคะ skill หนึ่งก็คือ skill การสังเกตลักษณะนิสัยของคนอื่นค่ะ เราก็ต้องฝึกนะคะในการที่สังเกตดูว่าคนนี้เป็นคนยังไงนะคะ สังเกตจากสิ่งที่เขาไม่ได้พูดนะคะ การดูสิ่งที่เขาทำนะคะ สิ่งที่เขาใช้กับคนรอบข้างเนี่ย มันพอจะบอกได้ค่ะว่าคนนี้เป็นคนแบบไหน ลักษณะนิสัยแบบไหนนะคะ การที่จะรู้ลักษณะนิสัยของคนในเบื้องต้นที่เราพอจะเดาๆได้เนี่ย มันทำให้เรารู้ว่าเราควรจะปฏิบัติต่อเขายังไงนะคะ ให้ความสัมพันธ์มันดำเนินไปได้ดี หรือว่าเราจะได้ระวังตัวว่าคนคนนี้ไม่ควรที่จะ ดิวลึกซึ้งต่อมากนักนะคะ อาจจะดิวแค่งานที่จำเป็นแล้วก็แยกย้ายกันไป เพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่น่าคบนะคะ หรือบางคนเนี่ยก็แบบเป็นคนที่แบบดีมากๆเลย น่าสนใจ อยากสานสัมพันธ์ต่อนะคะ เพื่อที่จะเป็นเพื่อนต่อหรือว่าทำธุรกิจต่อร่วมด้วย สิ่งเหล่านี้ค่ะ ก็ควรจะเก็บรายละเอียดเอาไว้นะคะ เพื่อที่ให้เราประเมินได้ค่ะว่าเราเนี่ยควรจะปฏิบัติตัวต่อคนที่เราอยู่ตรงหน้ายังไงบ้างค่ะ ก็วันนี้นะคะก็จะมี 7 ข้อสังเกตค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ก็มีข้อควรระวังสักนิดนึงนะคะว่าสิ่งที่เราได้สังเกตแล้วก็ได้ประเมินไว้ในใจนะคะ อย่าเพิ่งรีบสรุป เพราะว่าบางครั้งเนี่ยคนเราก็มีวันที่ไม่ดีนะคะ มีวันที่หงุดหงิด มีวันที่เจอเรื่องไม่ดีมานะคะ บางครั้งก็อาจจะไม่ได้คงเส้นคงวาอย่างนั้นเสมอไปนะคะ สิ่งที่เราเห็นก็อาจจะเป็นแค่บางเสี้ยวหนึ่งของเขา ซึ่งเขาอาจจะเพิ่งเจอเรื่องไม่ดีมาทำให้เขาปฏิบัติตัวออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ก็แค่สังเกตแล้วก็เก็บเอาไว้ แล้วก็ดูกันไปอีกหลายเหตุการณ์เพื่อ confirm ค่ะ ข้อแรกนะคะ คือการที่เขาเนี่ย ให้ความสำคัญกับการ commitment ไหม คือการรับปากค่ะ เป็นคนที่รักษาคำพูดไหมนะคะ เช่นบางครั้งเนี่ยเราดูแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆก็ได้ เพราะว่ามันก็ต้องส่งผลไปถึงเรื่องใหญ่ๆด้วยนะคะ เช่นบอกว่า เรื่องนี้จะตอบกลับภายในวันศุกร์นะคะ หรือว่า ฉันกำลังจะไปถึงภายในอีก5นาที นะคะ หรือว่าเราจะโทรกลับคุณภายใน6โมงเย็นวันนี้นะคะ คือเขาได้ทำแบบที่เขาพูดไหมนะบางคนเนี่ยบอกว่าจะถึงแล้วจะถึงแล้วเนี่ยแต่ว่าคือนั่งรอไปครึ่งชั่วโมงก็ยังมาไม่ถึงเนี่ยนะคะ หรือบอกจะตอบกลับก็ไม่ได้ตอบกลับอย่างนั้นนะคะ ก็คือ ดูว่าเขาเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการรับปากหรือคำพูดพวกนี้ไหมนะคะ เหตุการณ์เล็กๆพวกนี้ถ้าประกอบกันไปเรื่อยๆนะคะ มันก็บอกลักษณะนิสัยของคนได้นะคะ แล้วก็เราจะสามารถไว้วางใจเขาได้หรือไม่นะคะ ในการที่จะมอบหมายหรือฝากงานใหญ่ๆให้เขาทำนะคะ เราจะคาดหวังกับเขาได้มากน้อยเพียงไหนค่ะ ข้อที่2นะคะ how they treat people below them ก็คือการที่เขาปฏิบัติตัวกับคนที่ฐานะต่ำกว่าเขาอะค่ะ หรือคิดง่ายๆคือคนที่มาให้บริการเขาที่ให้ service เขานะคะ หรือคนที่แบบไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรกับเขาเลยเนี่ย เขาได้ปฏิบัติตัวคนเหล่านั้นยังไงนะคะ เช่น การปฏิบัติต่อพนักงานเสิร์ฟ พนักงานบริการต่างๆที่ติดต่องานด้วยนะคะ รปภ.ที่จอดรถหรืออะไรก็ตามเนี่ย เรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนี้มันก็บ่งบอกถึงว่าเขาเป็นคนที่ มีจิตใจเมตตาต่อคนอื่นประมาณไหนนะคะ จิตใจดีไหม เป็นยังไงบ้างค่ะ เพราะคนเราเนี่ยมักจะต้องมีการปฏิบัติตัวแบบตั้งอกตั้งใจคนที่มีผลประโยชน์กับตัวเองอยู่แล้วถูกไหมคะ คนที่มีผลกระทบมีผลประโยชน์กับเราเราก็จะแบบมี response ที่ดี แต่ว่าคนที่มีประโยชน์อะไรกับเราเลยเนี่ย คนเดินผ่านข้างทาง ขอทานหรือคนที่มาขอเงินเนี่ย เขาปฏิบัติตัวคนเหล่านั้นยังไงบ้าง ก็พอจะสะท้อนได้นะคะ ถึงจิตใจของเขาค่ะ ข้อที่3ค่ะ how their car looks อันนี้เนี่ยก็เป็นข้อสังเกตหนึ่งซึ่งเขาบอกว่า อยากรู้ว่าคนนี้เป็นคน มีวินัยขนาดไหน หรือเป็นคนมีระเบียบยังไงก็ไปดูในรถของเขานะคะ ว่ารถเขาเลอะเทอะ ของหล่นเต็มรถหรือเปล่าจะเป็นระเบียบไหมนะคะ หรืออาจจะเป็นแบบบางคนบอกว่าถ้าได้มีโอกาสเข้าไปในบ้านของใครสักคนหนึ่งเนี่ย ก็เห็นบ้านก็พอจะรู้แล้วนะคะ บางคนก็บอกว่าไปดูที่ตู้เสื้อผ้าเขาค่ะ อันนี้ค่อนข้างเป็นเรื่องส่วนตัวนิดนึงนะ แต่ก็เป็นข้อสังเกตหนึ่งค่ะ ที่จะสะท้อนความเป็นคนคนนั้นนะคะ ข้อที่4ค่ะ how they act when they make a mistake ก็คือ เขาปฏิบัติอย่างไรเมื่อเขาได้ทำผิดนะคะ เขาเป็นคนที่แบบเมื่อเขาทำอะไรผิดไปเนี่ย เขาขอโทษออกมาไหม แล้วก็มีการแบบพูดคุยถึงทางแก้ว่า ต่อไปจะไม่ทำแบบนี้ หาทางออกอื่นที่ดีกว่า หรือว่าพยายามปรับปรุงตัวไหมนะคะ หรือว่าเขาแบบ เงียบไปเลย ทำอะไรผิดแล้วก็เงียบไปเลย ไม่พูดถึงเรื่องนั้นอีกนะคะ ไม่รู้ว่าจะแก้ไขไหมนะคะ หรือว่าบางครั้งก็ออกมาในแนวก้าวร้าวตอบโต้ด้วยซ้ำนะคะ แม้กระทั่งตัวเองผิดก็คือใช้อารมณ์โกรธกลบเกลื่อนนะคะ หรือว่าเป็นคนที่แบบโทษคนอื่นนะคะ ว่าที่มีความผิดพลาดนี้เกิดขึ้น เพราะว่า เขาถูกกระทำจากคนนั้นคนนี้ คนอื่นมีผลทำให้เขาทำผิดอย่างเงี้ยนะคะ ก็พอจะดูออกว่า คนนี้เป็นคนยังไงนะคะ ทำผิดแล้วยอมรับผิดไหม หาทางแก้ที่ดีไหม หรือว่าโมโหกลบเกลื่อน หรือว่า หมกเม็ดแล้วเงียบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ข้อที่ 5 นะคะ how they act when you make a mistake ก็คือ แล้วสิ่งที่เขาตอบสนองต่อเราเวลาเราทำผิดล่ะ ถ้าเกิดเราทำความผิดนะคะ แล้วเราก็ขอโทษนะคะ แสดงความเสียใจ แล้วก็พยายามแบบ หาทางแก้ไขให้ดีขึ้น เขาเป็นยังไงบ้าง เขาให้อภัยเราไหม หรือว่าเขาต่อว่ารุนแรงนะคะ หรือว่าเขาก็อาจจะโกรธเราละ มีการตำหนิเราตาม feedback โดยตรงอะค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราเป็นฝ่ายผิดนะคะ อีกฝ่ายเนี่ย ถ้าเขาเฉยๆ แล้วเขาบอกไม่เป็นไรหรอกเนี่ย มันก็จริงๆมันก็คาใจอยู่นะว่าจริงๆแล้วเขาให้อภัยเราจริงๆหรือเปล่านะคะ แล้วความผิดนั้นได้ถูกแก้ไขไหมนะคะ ทางที่ดีถ้าเกิดเขาเป็นลักษณะที่แบบ โกรธก็โกรธแหละ แต่ว่าก็ยกโทษให้ แต่ว่า ก็ยังให้ความช่วยเหลือเรายัง feedback กลับมาด้วยอะค่ะ ว่าทำยังไงให้เรื่องนี้ไม่เกิดขึ้นอีกเงี้ย คือ perfect มากเลยนะคะ หรือว่าเขาทำเป็นเฉยๆ แล้วเขาก็แบบ ไปนินทาเราลับหลังอะไรประมาณเนี้ยนะคะ หรือว่าเขาก็ ตอบโต้เราด้วยความหยาบคายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางทีเขาก็ ดูถูกเราอะพูดเหมือนกับว่าเนี่ยเป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยเลย ไม่มีทางจะดีขึ้นแล้วล่ะอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็ คนลักษณะนิสัยอย่างนี้ก็ต้องดูอะค่ะว่าเราจะคบหาเขาต่อไปไหมนะคะ มันมี2อย่างเนาะ ก็คือคนที่แบบมองเรา ไม่ดีเลยอย่างค่ะ ยังไงก็ทำอะไรก็ไม่ดีอย่างเงี้ยนะคะ ก็จริงๆก็คงต้องเลี่ยงแหละ เพราะเขาคงอคติกับเราไปแล้วนะคะ แต่อีกแบบนึงอะค่ะ คือคนที่แบบเวลาเห็นมีความผิดเกิดขึ้น แล้วก็พยายามแก้ไขเลยก็ตามเนี่ย เขาอาจจะเป็นคนที่แบบ perfect อะ เป็นคนที่ เหมือนกับใช้ชีวิตมีมาตรฐานสูง แล้วก็ ต้องถูกต้องอะไรประมาณนี้ บางทีคนแบบนี้ คนที่ มีความซีเรียสกับเรื่องความถูกต้องเนี่ย ถ้าเป็นเพื่อนร่วมงานก็จะเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะ เพราะว่าเขาจะพยายามหาผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในการทำงานค่ะ ก็มองได้หลายแง่นะคะ ข้อที่ 6 ค่ะ how they act with people they want something from อันเนี้ยมันน่าสนใจมากเลย คือคนแบบเป็นคนตีสองหน้าหรือเปล่า มีหลายบุคลิกไหมอย่างเงี้ยนะคะ อย่างเช่นเขาบอกว่า คนบางคนเนี่ยแบบบุคลิกไม่ friendly เลยนะคะ อย่างเช่น แบบไปเที่ยวไปนั่งในผู้เขียนเขาก็ยกตัวอย่างนะคะ อย่างไปนั่งไปเที่ยวอย่างเงี้ยแบบผู้ชายบางคนก็แบบบุคลิก แบบเฉยๆ แล้วก็ไม่ได้ take care ใคร ไม่ได้สนใจใคร ไม่ได้มีน้ำใจกับใครอย่างเงี้ย แต่เมื่อเห็นสาวสวยเดินผ่านหรือเข้ามาร่วมวงสนทนา ก็กลายเป็นคนแบบกระตือรือร้น service พูดจาสุภาพ แล้วก็แบบมีความใส่ใจคนอื่นทันทีอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือถ้าไม่ใช่แบบปกติของเขาอะค่ะ ในเวลาปกติแล้วพอมีอะไรที่กระตุ้นว่าเขาอยากได้อะไรจากใคร เขาจะเปลี่ยนไปทันทีเนี่ย มันก็น่ากลัวนะ คือเหมือนกับว่าเป็นแบบ split personality อะค่ะ คืออยากจะได้อะไรก็คือต้องพยายามทำทุกทางเพื่อให้ได้มา โดยที่ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นโดยปกติอะค่ะ ข้อที่ 7 นะคะ how their real life compare to social media life นะคะ ก็สังเกตดูค่ะในโซเชียลมีเดียของคนบางคนกับชีวิตจริงมันไม่เหมือนกันเนาะ ในโซเชียลมีเดียบางคนเนี่ยเป็นคนที่แบบ ดูดีดู friendly นะคะ หรือว่าโพสต์เขียนคำคมอะไรที่แบบว่าโอ้โหเป็นคนแบบเป็นคนเน้นความซื่อสัตย์เป็นคนเน้น เรียกว่าดีต่อโลกช่วยเหลือผู้อื่นอะไรประมาณนี้แต่ตัวจริงก็แบบไม่ได้คนมีน้ำใจอะไรเลย หรือว่าไม่ได้ friendly ขนาดนั้นนะคะ หรือว่า ก็คือบางแสดงว่าเขาเป็นคนที่แบบให้ความสำคัญกับการยอมรับบนโซเชียลอะค่ะ แต่ในชีวิตจริงเขาไม่ได้สร้างสัมพันธ์กับใครเลย เขาก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะช่วยเหลือใครจริงๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องสังเกตดูค่ะว่าโลกบนโซเชียลกับโลกตัวจริงอะมันต่างกันไหมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคนปกติมันก็ควรจะใกล้เคียงกันนะคะ มันแสดงความถึงความจริงใจเนาะแต่ถ้าเกิดว่ามีการปั้นที่เกินจริงในโลกโซเชียลแล้วตัวจริงไม่ได้เป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นถึงว่าเขานิยมชมชอบความ fake อะค่ะ หรือความที่ จะว่าจอมปลอมก็มันก็แรงไปเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ควรจะเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่แสดงออกทั้งโซเชียลแล้วก็ในชีวิตจริงอะค่ะ แต่ถ้าเกิดใครที่เน้นแสดงออกแบบนั้นบนโซเชียลแต่ตัวจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้นเนี่ยก็ควรจะระวังเอาไว้สักนิดนึงนะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้ง7ข้อเนี่ยนะคะ ก็โดยรวมๆแล้วก็ ยังยืนยันคำพูดเดิมตั้งแต่ตอนต้นนะคะว่ามันเป็นแค่ข้อสังเกตนะคะแล้วก็อย่าเพิ่งรีบตัดสินคน เพราะว่าบางครั้งเราอาจจะเข้าใจผิดก็ได้นะคะ ประเมินผิดก็ได้ แต่ว่าสังเกตสิ่งเหล่านี้ประกอบกันดูนะคะ มันก็เป็นเครื่องมือที่ดีนะคะ ในการที่เราช่วยให้เราประเมินผู้คนนะคะ แล้วก็ประเมินเรื่องความสัมพันธ์เนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตเราจะเป็นไปได้อย่างมีความสุข เติบโตสำเร็จ แล้วก็มีความสุขก็คืออยู่ที่คนรอบๆข้างที่เราคบหาด้วยอะค่ะ เราก็ควรจะเลือกที่จะ สนิทนะคะ อยู่ในรอบวงของใคร แล้วก็ควรที่จะเลือกเฟดออกจากใครนะคะ ก็จะมีผลต่อ จริงๆแล้วไม่ใช่แค่เรื่องของความสำเร็จค่ะ แต่เป็นเรื่องของความสุขที่เราใช้ชีวิตนะคะ ก็คงไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ toxic people นะคะ ถ้ามันมีสัญญาณอะไรสักอย่างหนึ่งก็สังเกตเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงนะคะ ก็ไม่ใช่ทั้งหมดแต่ว่าดูเอาไว้ก็ดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ แล้วพบกันต่อไป EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเงินทองต้องวางแผนค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาด EP ใหม่ๆนะคะ ท่านสามารถติดตามในรูปแบบของ podcast ได้ทาง Spotify Podbean Google Podcast Apple Podcast โดย search คำว่าเกตพิชยาพัฒน์เงินทองต้องวางแผนค่ะ ท่านที่ชอบอ่านบทความนะคะ ก็สามารถติดตามได้กันใน Blockdit ค่ะ search คำว่าเงินทองต้องวางแผน แล้วพบกัน EP ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ